สิร์ฟไปคู่กับข้าวเยิ้ม ข้าวไข่เยิ้ม ว้าว ไข่เยิ้มครั้งแรกของเรา มันสิเยิ้มให้บ่เด้อทุกคน เอาละนะ เอาประมาณนี้ก็พอ ตักใส่จานไปเลย ว้าว มาต่อกันด้วยผัดกะเพราจ้า พริกกับกระเทียมเริ่มได้แล้ว เอาหมูลงไปเลย หมูสุกแล้ว แพรลืมเอากุ้งไปผัดก่อนเด้อทุกคน น้ำซอสเราเตรียมไว้แล้ว ใส่ใบกะเพราไปเลยจ้า เราจะเสิร์ฟไปคู่กับข้าวเยิ้ม ข้าวไข่เยิ้ม ว้าว เดี๋ยว